Son truc, et puis nous,
บ่เห็ด ข่อยดอกใหญ่หลาย
on peut faire quelque chose dedans.
Non, moi je veux pas.
Non, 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 non. Je t'ai pas demandé si tu voulais. Je t'ai dit, tu viens, on rentre. Là, il y a du feu. On peut pas. C'est bon?
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนพาทุกคนมาแกงเห็ด โอ้ย ไฟข่อยก็เป็นแต่ <laughs> พี่น้องก็เป็นแต่ใหม่เด้
สวัสดีครับพี่น้อง
เพราะเขาดังไฟให้พี่น้องเวลาไปทับพี่ไปแม่เนี่ยสาวเดือนตะจะแกงแบบว่า
Mmh.
แกงสดๆสู้กินเลยจ้ะแกงเห็ดแกงเห็ด
C'est bon.
แกงเห็ด
Crie pas, crie pas.
แกงเห็ดมันปูแกงเห็ดมันปูพี่น้องใส่บวบ บวบมาแต่สวนจ้ะแกงบวบใส่ แกงใส่
Ah, j'en ai plein là-bas.
บวบ ฝรั่งนะคะเด้อ
Moi, j'en ai vu là, je vais commencer par le premier celui-ci.
จะได้กินบ่วุจ้ะ โอ้ยเปื้อนโอ้ยเนาะแกงใส่บวบอุ้ยแต่ปุ๊บปุ๊บปะปะมันจะได้กินบ่พี่น้องไฟข่อยปัวข่อยดังให้จ้ะ <laughs> แกงกับบรรยากาศนอกบ้านไหมจ้ะพออยากได้บรรยากาศนอกบ้าน แกงสู้กินแซ่บๆแกงสดๆเลยอยู่ในนี่ข่อยมีพริกลูกโดดกับไข่นะจ๊ะนะจ๊ะไฟทานนะจ๊ะมื้อนี้ไฟทานไปคักได้ข่อย
Et puis la lacune.
อันนี้เป็นอหย่างข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์แต่ปักๆนี่แหละ
T'es jaloux, hein? Un piment, t'es jaloux. When you need to do things, you call me.
เยอะ
Yes.
พี่น้องก็จะได้กินแกงเห็ดบ่เออส่วนจะได้เต่าอยู่มาใหม่มาใหม่
Alors, Lavinia, ce qu'on va faire,
เห็นบ่เห็นอีหยังบ่บ่เห็น หยัง
on va aller aider mamie pour mettre la table. Non, moi je t'ai pas parlé de l'insecte.
นะพี่น้อง สาวเดือนจะ ใส่หมดเลยนะ
Moi je t'ai dit qu'on rentre.
ใส่บวบใส่เห็ดพร้อมกันเลยเออบ่เห็นกระยาเนาะพี่น้องเนาะ
D'accord.
เออ
Comme ça, on laisse maman faire son truc, et puis nous,
บ่เห็ด ข่อยดอกใหญ่หลาย
on peut faire quelque chose dedans.
Non, moi je veux pas.
Non, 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 non. Je t'ai pas demandé si tu voulais. Je t'ai dit, tu viens, on rentre. Là, il y a du feu, on peut pas jouer comme il faut. Viens dedans.
Mais je cherche les cheveux, c'est de elle.
Crie pas, crie pas.
Mais je les retrouve
Crie pas.
pas. Mais je trouve pas les cheveux.
แกงเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนอกบ้านแกงเห็ดใส่บวบมาจากสวนไฟเตาถ่านเด้พี่น้องแหมเตาถ่านเตาถ่านบรรยากาศยามค่ำยามแลงพุ่นน่ะ
Pourquoi?
Il est peut-être sous la table.
Prends les morceaux que tu as et tu les ramènes dans la maison.
ใส่น้ำปลาลงไป
Je te dis.
Il est peut-être sous le canapé.
Toi, tu parles sans arrêt.
Mais j'ai compris.
ใส่ชูรสลง ไป
Arrête de répéter tout le temps la même chose.
เอ๊ะเด็กน้อยสองคนนี่
Lavinia.
เด็กน้อยสองคนนี่
Madonna impestata. Je t'ai dit, prends tes affaires et rentre.
พ่อกับ ลูกพี่น้องเออพ่อกับ ลูก
Mais les cheveux.
Oui.
เถียงกัน
Mais les cheveux, demain, tu te réveilles tôt et puis tu viens les chercher.
เห็นบ่พี่น้องเด้อจะได้กินบ่ <laughs> พี่น้องทานลูกดีอยู่เด้อจ้ะเด้อนะเด้อเดี๋ยวใส่ปลาร้าก่อนนะจ๊ะปลาร้าพี่ไม้นะจ๊ะพี่ไม้พี่รมพรนี่
You need more?
No merci. มาได้อจ้ะเราจะกินห่อนๆอยู่ข้าเตาเลยนะจ๊ะเออสดกินห่อนๆแต่เห็ดนี่นะจ๊ะเด้อคอยแกงแต่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อบ่มีต่ำมีหยังเด้อหลายอย่างเนาะแต่ว่าบวบเขาสิสุกง่ายบ่ล่ะถ้าบวบกินดิบไปเลยได้อพี่น้อง <laughs> ปากก็คือซีดแท้โอ้ยมาแบบฟ้าวๆเออหลังเลิกงานข้อยก็สิใส่ดอกบวบลงไปนะดอกบวบยอดบวบเออมาจากสวนแกงสดๆกินสดเออแม่กระเด็นกระโดดใส่ทั้งยอดใส่ทั้งดอกใส่ทั้งหมากค่ะพี่น้องเออพี่แกงเห็ดข่อยก็แซ่บอ่ะคนจนมุนไปแล้วล่ะจ้ะใส่ต้นหอมลงไปจ้ะสาวเดือนจะกินฮ้อนๆข้าหม้อแล้วจ้ะเด้อเออสดฮ้อนๆไปเลยบรรยากาศดีๆนอกบ้านนะจ้ะอียะ